ทางมา
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
ปู่นะคะ วันนี้ก็กลับไปหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้ก็
แต่เราก็ไม่ได้
มี FC เนาะนะคะ เพื่อนก็แวะเวียนมานะคะ ให้กำลังใจช่างใหญ่ ถามหาถามหาช่างใหญ่ <laughs> ก็จะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อช่างใหญ่แล้วค่ะ
สามาสิมาพ้อเลา อุตส่าห์ว่าสิมาพ้อเพิ่นจักเทื่อ
<laughs> ค่ะ พอดีเพิ่นติดธุระค่ะ จ้ะ ตามนั่นแหละค่ะ ตามป้ายเลยค่ะ
ตอนที่ไป ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นอีก ก็ที่ไปนอนไปอะไรด้วยกัน
ค่ะ ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะคะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ได้เดินทางมาไหว้พ่อปู่ของเรานะคะ ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
สมหวังนะคะ
เดินทางปลอดภัย
เนี่ยไอ้
ข้างบนสามารถเยี่ยมชมได้นะคะ
ที่ไอ้นั่นกาแฟมี เพิ่นเพิ่นเปิดร้านกาแฟบ่
มีเปิดอยู่ค่ะ เปิดอยู่ค่ะ ไปได้ค่ะ แอดเปียวแอดมิน
เดี๋ยวไป
อือฮึ
เสียดายมากว่าพ่อ
<laughs> ก็ฝากให้กำลังใจเพิ่นก็ได้
มาตั้งไกลมาตั้งกวางอ๋อ ถ่ายรูปนำอยู่
<laughs> อยากถ่ายรูปนำโอ้ค่ะ มาตั้งกวงตั้งไกลมาจาก
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ไม่ต่างประเทศ อยู่อยู่ประเทศไส
ในบ้านคอยก็อยู่จังหวัดตาก
อ๋อ
จังหวัดตาก มาแต่มาแต่ตาก แต่ว่าอันเกิดอยู่กาฬสินธุ์เลยมาทำบุญกาฬสินธุ์แล้วก็กลับไป
โอ้เพิ่น
โอ้อยู่ตา
อันนี้อยู่ประเทศอะไรคะ
อ๋อ
ออสเตรเลีย
อ๋อออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะคะ สู่จำปาดง
ไปร้านกาแฟ
จ้า
กาฬสินธุ์นะคะ
อ่ะ
ซื้อของอัน
จ้าได้ค่ะที่พี่สกรีนอยู่ร้านกาแฟ
ไปอุดหนุนนะคะผลิตภัณฑ์นะ
ฝากฝากบอกฝากบอกช่างใหญ่หน่อยจ้าอ่ะอ่ะให้กำลังใจช่างใหญ่
ให้กำลังใจตลอดเลย <laughs> สู้ๆแบบว่าอุ้ยลางเที่ยไห้นำ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ไห้นำก็มี
ค่ะค่ะจ้า
ตอน
ใจช่างใหญ่นะคะ
ตอนเพิ่นตอนเพิ่นเฮ็ดไอ้นี่เนาะไห้ป้าแตนไห้ไห้นำบ่ซันกัน
เมื่อกอดกันนั่นเด้สหายวะ
เออไห้ว่าซั่น
ช่างใหญ่ตลอดเลยนะ น่ารักมากๆเลยให้กำลังใจทั้งช่างใหญ่
ว่าสิมาถ่ายรูปนำจักหน่อยเนาะ
ป้าแตนนะคะ
<laughs> เพื่อนมาจากออสเตรเลียขึ้นไปข้างบนก็ได้เด้อค่ะ ไปไหว้ทั้งเทิงก็ได้ จ้า เพื่อนก็มาจาก ออสเตรเลียนะคะ เพื่อจะมาให้กำลังใจช่างใหญ่นะคะ ให้กำลังใจช่างใหญ่เนาะ นะคะก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ ที่เพิ่นเดินทางมา เรามาดูด้านหน้านะคะ ป้า มาดูด้านหน้านะคะ จะพา เอฟ ซี นะคะ มาชมนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหน้านะคะ มาชม สิ่งที่สวยงามนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าของเรานะคะ โอ้ดอกกุหลาบ นะคะ ดอกกุหลาบ ดอกตูมดอกบานนะคะ เอฟ ซี สวยงามมาก ด้านหน้านะคะ แวะชมได้นะคะ เอฟ ซี แวะมาชมได้นะคะ
ถึงนู่นเลยนะคะทุกคน โอ้ยาตะลึงเลยฮะ
ตะลึง
ไม่คิดว่าจะสูงสูง
สุด สวยมากนะคะ ดอกอะไรนั่นนี่น่ะ
อะไรชื่อดอกอะไรจำไม่ได้แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษ
ดอก
เวียเวียนี่แหละ
<laughs>
ลืมชื่ออีกแล้วพี่น้อง
ลืมชื่ออีกแล้วพี่น้องนะคะ อ่าเม้นเข้ามาใต้คลิปด้วยนะคะ
คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ
เม้นใต้คลิปด้วยนะคะ ดอกอะไรเนาะภาษาอังกฤษ
อ๋อส่วนมากจะลืมชื่อนะพี่น้อง ลืมชื่อไม่รู้ชื่ออะไร
ดอก ดอกอะไรเนาะ
รู้แต่ว่าเฟีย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 อะไรเนี่ย
แมนบอกไม่มาคาทอลิกบอก
เออโบแม่ ย่าบอกว่าสิลิ
คาทอลิก
มันโบแม่
มันไม่ใช่บ่แมนบ่แอน
ไม่ใช่ เวียเวียนี่แหละแต่ซังเวียหรือว่าอะไรอ่ะ
เหรอ
เฟียเวียนั่นแหละเออ
ค่อยเลยนึกว่า ค่อยเลยว่าคาทอลิก จำจำไม่ได้นะคะ เอฟ ซีแต่สวยมาก
เออ อ่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะ
อ่าคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ
เออ
เพราะว่าไม่รู้จริงๆค่ะ เพราะว่า
นี่แหละอยากเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ
ถามอยู่ว่าดอกอะไร ดอกอะไร
เออ
ก็กันแล้วว่าดอก
อุ้ยแต่มันสวยมากเลยสูงมาก
ถ้าเป็นต้นจานนะคะ ต้นจานอ่าเดี๋ยวนี้ดอกจานย่าจำรู้
อืม ดูนะสวยมากเลย
แล้วก็ดอกอะไรนะเหลืองอันทองนั่นน่ะ
อะไรทองอุไร
ทองอุไรเออจะรู้แต่ว่าอันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เออ ใช่เราต้องเอาชื่อเป็นภาษาไทยสิ
ไม่ถนัดค่ะ ต้องไป
เนาะ เราอย่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษมาปลูก
นั่นแหละ
เราก็จำไม่ได้เหมือนกัน
มันจำไม่ได้ นะคะสวยงามมากนะคะท่านไหนแวะมาถ่ายรูป
เพราะเราไม่ เพราะเราไม่เป็นคนไทย เออ
ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะคะเอฟ
ถ่ายได้ถ่ายได้สวยด้วยสวยด้วย
ซีนะคะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้
เออ
อ่าพวกเรานะคะสวนะคะ
นะ สวด้วยนะคะทุกคน
เข้าไปกดติดตามดูคลิปดูไลฟ์ดูโฆษณาให้ สวด้วยนะคะ
อ่าโอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าของทีพีสกินด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่แล้วก็ป้าแตนนะคะ
ไป
สวัสดีค่ะ